สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ YouTube Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ ขายรถแทรกเตอร์มือสองค่ะ และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัปเดตสินค้าหน้าร้านนะคะ กันด้วยรถแทรกเตอร์ยูโรนะคะ หกสิบ เค โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะคะสำหรับตัวนี้ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนสี่ล้อ ขนาด หกสิบ แรงม้านะคะ แรงเยอะแต่ราคาเบานะคะ เดี๋ยวหนูแจ้งราคาให้ฟังกันเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ อุปกรณ์มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ มาพร้อมใบมีดดันดินหน้าอย่างที่เห็นเลย อุปกรณ์ด้านหลังเป็นผานพรวน เดี๋ยวพาไปชมกันอีกทีนะคะสำหรับตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะคะ ไม่มีเล่มทะเบียนเนาะตัวนี้นะคะ อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ หกสิบ แรงม้า ราคาเดี๋ยวหนูแจ้งเลยละกันนะคะ ตัวนี้ราคายกเซตนะคะ อุปกรณ์สองชิ้นจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สาม สาม เก้า นะคะ โทรมาได้เลยเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ ขอขายตามสภาพเลยนะคะ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ตามปกติ ตัวนี้อาจมีรั่วซึมบ้างเล็กน้อยนะคะ อาจมีรั่วซึมบ้างเล็กน้อยเนาะนี่เลย แล้วยางคู่หน้านะคะ เป็นของ Super Stone นะคะ ยางสวยเลยนะคะ ยางสวยมากเลยนะคะ เหมือนน่าจะเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะคะ แล้วยางคู่หน้าสวยเลย ไม่ต้องเอาไปก็เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะ ตัวนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อย่างที่แจ้งเนาะอาจมีรั่วซึมเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าใช้งานได้ตามปกตินะ แต่ใช้งานได้ตามปกติ ท้ายคลิปเดี๋ยวมีคลิปวิดีโอการขับรีวิวให้ชมนะคะ มีคลิปการขับรีวิวให้ชมเนาะ สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้เลย ตามที่หนูแจ้งนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ อยากขอรูปคลิปวิดีโอเพิ่มเติมหรือว่า location add ไลน์กันเข้ามาได้เลย ตอบแชท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ในส่วนของ ไอ ดี ไลน์ นะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิด สามร้อยหกสิบห้า วันค่ะ มาชมสินค้ามาทดลองขับกันได้ทุกวันเลย ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ เดินทางมาชมกันได้ตลอดเลย ร้านอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือเลยนะคะ อยู่ตลาดสดท่ามะเขือเลย อยู่ห่างจากโลตัสตลาดท่ามะเขือ สามร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจเนาะ ตัวนี้นะคะ ยูโร หกสิบ เค นะคะ ยูโร หกสิบ เค เนาะ ก่อนมาก็โทรแจ้งกันก่อนนะคะ ก่อนมาโทรแจ้งกันก่อนเนาะ เผื่อสินค้าถูกขายหรือว่าถูกจองไปนะคะ พี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลา ยางสวยหมดเลยทั้งสี่เส้นนะคะ นี่จากบริษัทยูโรแทรกเตอร์จำกัดนะคะ ตัวนี้เนาะ ขอขายตามสภาพสภาพนี้เลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านหลังนะคะ เป็นผานเนาะ เป็นผานหกใบนะคะ เป็นผานหกใบนะคะ ผานพวนเนาะ หรือผานไถนะคะ ได้อุปกรณ์สองชิ้นตามนี้เลยนะคะ รถค่อนข้างใหญ่นะคะ อาจจะใช้เวลารีวิวนานนะคะ กว่าจะรอบคันเนาะ สำหรับตัวนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ราคาพูดคุยต่อรองกันได้นะคะ ราคาพูดคุยต่อรองกันได้ เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้เลยนะคะ ก็ให้ชมประมาณนี้ละกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ YouTube นะคะ ช่องนี้เนาะเป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็เวลามีคลิปใหม่เนาะอัปเดตพี่ๆจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเลย สำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปชมคลิปการขับรีวิวกันเลยค่ะ